พ่อพ่อลุกมากินข้าวต้มหน่อยแล้วพ่อ พ่อ มีพ่อไม่หายใจอ่ะปฏิมาสุดนายเข้ามาดูพ่อหน่อยแล้ว พ่อตื่นพ่อ
ตาเป็นไรอ่ะ
ตาเป็นไรอ่ะพี่ไม่รู้พี่มาปลุกแล้วพ่อไม่ตื่นอ่ะ
ตา ตา
พ่อ
ตา
พ่อ
ตาไม่หายใจแล้วอ่ะ ตา ตา ตาตายแล้วอ่ะ ตาตื่น ตา ตา ตื่น ตา ตา
ตั้งไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวกินยา ไข้ยังไม่ลดเลยเนี่ย หมอก็ไม่รู้ว่าตาเป็นอะไร ตายไปนี่สุดท้ายก็นี่ต้องมานั่งป่วยเหมือนเดิมอีก
เป็นมาหลายวันแล้วนี่จะพาไปโรงพยาบาล
ใช่ ไหวไหมเนี่ย ยังไออยู่ไหม
ไม่ค่อยไหว
ยังไม่ค่อยไหวเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลนะสงสัย เดี๋ยวกินข้าวกินยาก่อนแล้วกัน ไอตลอดเลยไข้ก็ไม่ลง ไปเดี๋ยวกินข้าวดีกว่าไปเดี๋ยวลุกขึ้นนั่งกินข้าวแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปโรงพยาบาลดีกว่า
คนไข้เดี๋ยววัดไข้หน่อยนะคะ
ไป
เป็นอะไรมาครับเนี่ย
ไม่สบาย
เป็นไข้เหรอ
ไข้ครับไอด้วย
อาการเป็นไงบ้าง
ไอเยอะเลยเนี่ย
เป็นมากี่วันแล้วครับเนี่ย
เป็นมาเกือบอาทิตย์แล้วครับ
หายใจเหนื่อยหอบไหม
ครับหายใจ
ช่วงนี้มีคนใกล้บ้านเป็นป่วยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อเมื่อ3 วันก่อนตาเขาเพิ่งเสียไปหมอบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นปอดบวม เพิ่งเสียไป
แล้วก็มีประวัติไปที่อื่นมาหรือเปล่าครับ
เขาเพิ่งไปเที่ยวอียิปต์มาไปกับที่บ้าน3-4 คน
คนที่บ้านมีคนป่วยด้วยไหม
ก็อยู่ด้วยกันไม่มีใครป่วยยกเว้นตาเขาที่เพิ่งเสียไปด้วยอะไรนะโรคปอดบวม
ตานี่อาศัยอยู่ด้วยกันใช่ไหม
อยู่ด้วยกันครับ
หมอคะ BP 120 80 เขา120ค่ะหายใจ30ค่ะ ส่วนเทม 39.8 ค่ะ
เดี๋ยวสั่งแลบด้วยนะครับ
ค่ะ
เจาะเลือดเหรอครับเดี๋ยว
ครับผม เดี๋ยวเจาะกระจกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวเจาะเลือดหน่อยนะคะคนไข้ เจ็บนิดนึงนะคะ
ช่วยกำมือนิดนึงค่ะ กำมือนะคะ
เป็นยังไงบ้างวันเนี้ย หนาว
ยังหนาวอยู่เลย
ยังไข้ยังสูงอยู่ใช่ไหม
ไข้ ยังไข้อยู่ ทั้งไข้ทั้งไอเยอะเลยเนี่ย
พอดีผมสงสัยโรคจากการเดินทางนะเดี๋ยวผมจะส่งพอดีแลบผลแลบมันโชว์นะ เดี๋ยวผมจะส่งตรวจอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตรวจเจาะเลือดซ้ำ
ส่งสวอปส่งตรวจ สารคัดหลั่งในจมูกนะ
อ๋อครับ
โหครับทีม SSRT ใช่หรือเปล่าครับ พอดีผมเป็นแพทย์นะครับพอดีผม ได้รับผู้ป่วยมาหนึ่งเคสนะครับชื่อ นายสุกนัยกุบาลูนะครับ แรกรับผู้ป่วยมีไข้สูงไอ เหนื่อยหอบครับประมาณ7 วันแล้วครับ ให้ประวัติว่าเพิ่งเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ แรกรับ BP 120/80 ครับหายใจ28 เพา120 เทม39ครับ ที่อยู่ผู้ป่วยนี่197หมู่2ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ผู้ป่วยให้ประวัติว่ากลับมาจากประเทศอียิปต์ครับ ผมเลยส่งผลแลบกับผมเลยส่งตรวจแลบกับสวอปไปครับ ผลเป็น positive ครับ อ๋อเป็น โคโรนาไวรัสอะครับ ผมเลยสงสัยว่าเป็นMERSหรือเปล่าครับไม่แน่ใจอะ เลยจะติดต่อขอทีม SRT เข้าสอบสวนหน่อยครับ อ๋อครับผมครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนไข้คะ เราได้รับแจ้งว่าคุณกำลังติดเชื้อโคโรนาไวรัสนะคะ ซึ่งกำลังระบาดอยู่ที่ตะวันออกกลางเนาะ ขอซักประวัติเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
ครับ
คุณมีอาการยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ปวดหัวครับ
เคยแพ้ยาอะไรไหม
มีไข้ ไม่มีครับ
แล้วก่อนหน้านี้ได้ทานยาอะไรมาไหมคะ
แค่ยาลดไข้แก้ปวดครับ
ทานยาลดไข้ แล้วเคยแพ้ยาอะไรไหม
ไม่มีครับ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มี
แล้วก่อนหน้านี้คุณได้ไปทำอะไรมาไหมคะ
ผมไปเที่ยวที่อียิปต์มาครับ
ไปที่อียิปต์ไปกับใครคะ
ไปกับพ่อแม่ครับ
ไปกับพ่อแม่ แล้วคุณได้ไปสัมผัสสัตว์อะไรไหมคะ
ไปดูอูฐมาครับ
ไปดูอูฐใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณอาศัยอยู่กับใครคะตอนนี้
กลับอยู่บ้านอยู่กับตาครับ
อยู่กับตา ตามีอาการอะไรไหมคะ
ตอนนี้ตาเพิ่งเสียไป3 วันที่แล้วครับ
เสียไป3 วัน แล้วคนอื่นในครอบครัวล่ะคะ
แม่ก็ไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้ ครับ
ครับแล้วตอนนี้แม่อยู่ไหนครับตอนนี้
แม่ไม่ได้มาครับอยู่บ้าน
เฮ้ยพี่เราต้องแจ้งสจแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลง SRT ไปที่พื้นที่เลยแล้วกันเนาะ
อ่าได้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่จะติดต่อสสจให้นะ แล้วยังไงก็แจ้งให้กักบริเวณญาติด้วยเนาะ
ได้ เออเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะรีบจัดทีม SRT ลงไปแล้วกันนะพี่โทรแจ้งนะครับเดี๋ยวเดินนะพี่โอเค
ได้ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
ครับพอดีมาจากกองระบาดของจังหวัดนะครับพอดี
ก็มันกองระบาดเหรอครับ
ใช่ครับระบาดจังหวัดเนาะคือพอดีเราได้แจ้งจากโรงพยาบาลนะครับว่ามี
ฮะ
เนี่ยลูกชายหรือเปล่าที่ไปอียิปต์หรือว่าใคร
หลานชาย
หลานหลานไปอียิปต์แล้วก็ติดเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับซึ่งเป็นเชื้อที่จากเลยต้องกักบริเวณหลานชายที่โรงพยาบาลกับคุณพ่อหรือเปล่าคุณตา
พวกอาหรับอะครับ
คุณพ่อค่ะเป็นพ่อ
คุณพ่อนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ จะมาซักประวัติแล้วกันตอนนี้มีใครเป็นอะไรบ้างครับที่บ้านเนี่ย
ที่บ้านก็มีคนหนึ่งค่ะ
มีไอมีหอบด้วยหรือเปล่า
ไม่สบายไอด้วยค่ะ
มีไอหอบด้วยนะครับซึ่ง ตอนนี้เราขอความร่วมมือแล้วกันนะครับทั้ง4คนเลยนะครับห้ามออกจากบ้านนะครับเราจะกักบริเวณประมาณ16วันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายเอกนรินทร์ตะวงศ์ขณะนี้เราได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าว การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 ซึ่งเข้ามาในประเทศไทยแล้ว โดยมีรายงานว่ามีครอบครัวหนึ่งในจังหวัดพะเยา ซึ่งเดินทางกลับมาจากประเทศอียิปต์ โดยมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว1ราย ติดเชื้อ1ราย และถูกกักบริเวณอีก4ราย เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับท่านสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็เราก็ได้รับทราบว่ามีคนตายไปแล้วนะครับ1รายแล้วก็มี กักกันไปแล้ว4รายนะครับตอนนี้ก็ควบคุมสถานการณ์อยู่ครับตอนนี้ครับผม
แล้วโรคนี้ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็โรคนี้ธรรมชาติของโรคเนี่ยก็ติดต่อด้านไอ เราหายใจจามกันเนี่ยครับแล้วก็มีพวกสารคัดหลั่งที่ออกมาจากปากจากจมูกเนี่ยครับก็ต้องควรระมัดระวังไว้ด้วยครับครับผม
แล้วเราจะมีมาตรการป้องกันยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้คนที่ติดเชื้ออยู่ก็ พยายามที่จะควบคุมอยู่นะครับก็พยายามที่จะกักบริเวณไม่ให้ออกไปไหนพยายาม คัดแยกคนที่ป่วยแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลกำลังแยกห้อง ออกมาเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังทางทีมงานก็กำลังควบคุมอยู่ พยายามทำให้ดีที่สุดครับครับผม
ถ้ามีรายงานข่าวความคืบหน้าทางข่าวสามมิติจะรายงานให้ทราบเป็นระยะ ช่วงนี้กลับไปทางคุณกิติครับ
We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure.
เฮ้ย มันจะกัดไหมเนี่ย
We ask Allah to make your love last forever.
หน้าเหมือนพ่อเลยอ่ะ ใช่ละมั้ง
Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.
เดี๋ยวใครจะมารับเหรอครับอ๋อเดี๋ยวจ้าเขาจะมารับเดี๋ยวพี่เขาจะมารับ
แล้วมาถึงยังอ่ะผมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมาถึงแล้วล่ะ
สลามอะลัยกุม ไม่เจอตั้งนาน
คิดถึงมากคิดถึงมาก
เหนื่อยมากเลยมากัน
เหนื่อย
เป็นไงมั่ง เป็นไรเนี่ย
ไม่สบายนิดหน่อย
ไม่สบายแต่อยู่นู่นแล้วเนี่ย
อ๋อสงสัยอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
อากาศน่าจะเปลี่ยนแบบแดดร้อนบ้างอะไรบ้างอากาศชื้นแล้วรถจอดอยู่ตรงไหนเนี่ย
รีบกลับเถอะคิดถึงตา
เอาเหรอ
เออ
อะลัยกุมุสสลาม
อะลัยกุมครับตา เป็นไงบ้างตา
เจ็บเจ็บเนี่ยเก็บนั่งก่อนนั่งก่อนลูก
นั่งก่อนครับนั่งก่อน ไม่ค่อยสบายอ่ะตา ไม่รู้อ่ะเป็นช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ รู้สึกเหนื่อย
พ่อตื่น พ่อ
ตาเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
ตา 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 ตาไม่หายใจแล้วอ่ะ ตา ตา ตาตายแล้วอ่ะ ตาตื่น ตา ตา ตื่น ตา ตา